หนิงปณิตาและบุคคลที่สามประกาศชัดมูฟออนเอาแล้วหนิงขึ้นศาลฟ้องบุคคลที่สามหลังหนิงปณิตาเกิดประเด็นปัญหาครอบครัวเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงล่าสุดวันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวว่าหนิงปณิตาพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัว และทนายความส่วนตัวเดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางย่านจตุจักรเพื่อไกล่เกลี่ยพูดคุยกับคู่กรณี แต่วันนี้คู่กรณีไม่ได้มาตามนัดโดยส่งเพียงทนายความส่วนตัวมาเท่านั้น ด้านทนายความเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าศาลมีการนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ซึ่งสิ่งที่ลูกความเรียกร้องไปเป็นยอดเงินค่อนข้างพอสมควร แต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของความรู้สึก และผลกระทบที่ได้รับมากกว่าหากวันที่ สี่ กรกฎาคมทางคู่กรณีไม่มาตามนัด ก็จะเริ่มมีการสืบพยาน หนิงต้องพิสูจน์ว่าถูกกระทำอะไรบ้าง ซึ่งทางทนายมีความมั่นใจพอสมควร เพราะหลักฐานที่ลูกความเก็บมาตลอด หนิงปณิดาเผยสภาพจิตใจตอนนี้โอเคมากๆ ตอนนี้ไม่ได้วิตกกังวลใดๆ ทุกอย่างมูฟออนแล้ว เพราะได้รับกำลังใจจากทุกคน ตอนนี้โฟกัสไปที่การงาน และลูกทำทุกอย่างให้ดีที่สุด